เดี๋ยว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  <laughs> ทำไมมันลอยอย่างนั้นน่ะ โอเค สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่ใน Sprunki phase 8ฮะ คราวนี้มา <laughs> โอ้โห ถึงกับจะเหมือนจริงแต่ <laughs> ทำไมตัวละครที่ยังไม่โดน <laughs> มันกลายเป็นอะไรเนี่ย มันลอยได้ <laughs> โอเค ตัวแรก อ่ะเล่น โอ้แหลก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 โอ้โห โคตรแหลก รายละเอียดก็เยอะ อือหือ เออหือ ตามไป โอ้โห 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 โอ้โห
เหลืองแน
ยังแหลก
่
โอ้โห เหมือนจริงเลย เออ โอ้โห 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 มันจะเอารายละเอียดเข้ามาด้วย โอ้โห แปลว่าเกือบเหมือนจริงฮะ อะ <laughs> ทำไมสีมันกลมกลืนอะทำไมตัวสีดูด้านล่าง ไม่ใช่ ทำไมด้านล่างมันเป็นอย่างนั้นน่ะ อะไรเนี่ย ด้านล่างไม่ครบ ก็คือมันต้องลงมาตรงนี้ไง แต่มันดันเกิดข้อผิดพลาดแล้วมันก็ลอยอย่างเงี้ย โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห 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 ก็คือมันยังไม่ ก็ยังไม่ถือว่ายังเสร็จสมบูรณ์ 100% ฮะ ถือว่ายังใช้ได้อยู่ประมาณ เอาเลย 90.5% ฮะ ถือว่าเรียบร้อยฮะ เออ อันนี้ยิ่งเรียบร้อยเลย <laughs> มันเพิ่มรายละเอียดที่ไม่ได้อยู่ในเนี่ยอ๋ออ่ะ ดู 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 อะไรเนี่ย ดู แอนิเมชันไม่ตรง แต่เพลงก็ได้อยู่ แต่แอนิเมชันไม่ตรง ดูปากมัน ปากมันไม่กว้างขนาดนี้นะ แล้วอันนี้มันก็ไม่ขยับด้วย แล้วมันขยับเลยไง อ่ะ ตัวนี้ โดนห้อยไว้กับโซ่ โห ยังแหลก ยังแหลก ยังแหลกฮะ แหลกมาก มีหนามเต็มตัวฮะ บาดฮะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 จะแปลกๆ ซี่โครงมันติดกับปากอะ เหมือนซี่โครงมันติดกับปาก นั่นไง จริงด้วย มันซี่โครงมันติดกับปาก โอ้โห ดู ดูดิ โอ้โห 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 แล้วใครโทร โอ้โห เหมือนชัดเจน <laughs> เหมือนชัดเจนเลยฮะ อือหือ ถือว่าเหมือน อื้อหือเนาะ โอ้โห แต่อะ เอ๊ะภาพใช้ได้แต่แอนิเมชันไม่ตรง <laughs> แล้วแถมเพลงก็ผิดพลาดอีก โอ้โห <laughs> อะไรเนี่ย เอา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  ดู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 สกายดิ เอาเอาอะไรเนี่ย เอา ดู อะไรเนี่ยปัญญาอ่อน โอ้โห อันนี้เขาตัดมาหรือเปล่าเนี่ย ภาพแบบเหมือนมีอะไรตัดมาด้วย โอ้โห ตัดมาชัดเจนดู มันขยับด้วย โอ้โห ถือว่าเหมือนจริงอยู่ สมจริงอยู่แล้วเนี่ย แงวแงว ต่อไป ดูโป เออไม่ต้องดูแล้วเดี๋ยวเกมพังอีก เออ ดูก็ได้ เกมพังก็ ดู ดูด้วยเกมมันจะ ต้องรีบออกให้เร็วที่สุดเลย ไหนไหนนะดูดิ แต่พอมันอ้าปาก โอ้โห แหลกมาเลย แหลกเลย เกมเกือบพังละโอเค ดูดิ โอ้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  อันนี้ก็จะพังอยู่เลย ดูดิ โอ้โห ใช้ได้ อือหือเอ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 อ ถือว่าใช้ได้แหละ โอเค อันเนี้ยเหมือนจริงที่สุดในที่หามาละ <laughs> อันนี้เกิดเหมือนจริงด้วย เฮือ มันทำ แต่โอ้โหทำไมหน้าใหญ่ขนาดนั้นหน้าใหญ่กว่าไอ้นี่อีก ทำไมหน้ามันใหญ่ขนาดนั้น อ้าวอ้าว ตลกว่ะ อะไรอ่ะดูมัน เอา เอเมชั่นหนึ่งเด็ก โอ้ โอ้ ตัวอะไรได้ เอ้ย เอ้ย เอาอ่ะ ใช้ได้ ก็คือพอคอมพิวเตอร์หลุดปุ๊บ ตัวก็เด้งเลย โอ้โห โอ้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 อะไรเนี่ย โห โหดูตัวลอยได้อีกละ โดนระเบิดตรงกลางฮะโอ้โหเป็นรูเลย อันนี้ สีเลือดเปลี่ยน สี ซอสแตงโมเปลี่ยนด้วย สี อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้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 โห แรปยังเลย ตาเดียวได้แถมแรปโคตรเลย โอ้โหดู แรปโคตรเก่งแล้วดูอะไรขานหายไป อะไรแต่มันโยกเอวโยกเอว โยกเอว มีเสียงแค่นี้ WTI แล้วก็ออก ผมออกบ่ได้ ผมออกบ่ได้แล้วก็ต้องเข้าใหม่อีกเอ้ย รอก่อนรอก่อน โอเคมาแล้ว ตัวละครยังลอยเหมือนเดิมเลย โอเคเมื่อกี้ถึงแบ็คแล้ว แล้วก็ดูแกลเลอรี่เฮ้ยไม่ต้องกดแกลเลอรี่ละเดี๋ยวออกไม่ได้โอเคตรงนี้ยังโชคดีที่มีปุ่มอยู่ แล้วมันกด
เข้าไปทำเพื่อ
หาเรื่องอีกแล้ว หาเรื่องไม่มีปุ่มกดอีกแล้วดู จริงนะไม่มีปุ่มกดจริงอีกแล้วสินะ
จริง
<laughs> แล้วจะไปเข้าทำคำกับผีคุณดี โอ้ย ผมขอโทษจริงๆฮะ <laughs> ที่เสียเวลาฮะ โอเค รวมเพลงเลย เพลงมันเป็น โอ้โห โอ้โห เกมมันอะ โอ้โห อะ อะไรเยอะ โอ้ อะไรเยอะเลยเนี่ย โอ้โอ้โอ้ อะไรเยอะเลย โอ้ย ไม่ใช่ อ้าวไม่ออกอีกตัวหนึ่ง <laughs> ไม่ออกอีกตัวหนึ่ง โอเคสำหรับวันนี้ก็พอไว้แค่นี้ฮะ สวัสดี